เพื่อนๆครับนี่ก็คืออาหารนี่คืออาหารปลานะครับเจ๊เอ้า <laughs> อันนี้แพนด้าจะอวบนิดนึงนะครับ เพราะว่ากักตัวนานไปหน่อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมช่องมอมินะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูบ่อปลาที่เคยทำคลิปอาหารปลาไว้นะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ ตอนนี้ก็เอาผักบุ้งมาให้นะครับ เพื่อนๆครับนี่ก็คืออาหารนี่คืออาหารปลานะครับเจ๊เอ้า <laughs> อันนี้ก็คือแพนด้าสามารถกินอาหารปลาได้นะครับ ก็นี่แหละคือช่วงที่กักตัวก็แพนด้าเลี้ยงไม่ยากครับ อาหารคนที่เหลือแล้วก็อาหารปลาครับ อันนี้จะให้ปลาครับแพนด้าโอ้โห อร่อยใหญ่ละ ถ้าใครสนใจอยากได้อาหารแบบอยากให้มีหุ่นดีกับแพนด้าก็ติดต่อเรื่องอาหารปลามาที่ช่องมอมิตได้เลยครับ <laughs> โอเคอร่อยไหมอร่อยไหมพอแล้วนะเดี๋ยวให้ปลานะ เดี๋ยวไปตกปลาต่อครับอันนี้ให้ปลานะแพนด้าโอเคใจเย็น เดี๋ยวให้กิน มาด้ามาลุ้นปลากัน ครับเพื่อนๆครับก็วันนี้นะครับนอกจากอาหารที่เราสามารถจะช่วยในการประหยัดลดต้นทุนได้อีกอย่างหนึ่งครับที่นอกจากฟางที่ผมเคยทำเป็นเบอร์เกอร์ปลาใช่ไหมครับวันนี้ครับที่อาหารที่สามารถหาได้มาจากช่วงหน้าฝนนะครับก็คือผักบุ้งครับอันนี้คือผักบุ้ง อันนี้คือ พ่อตาเขาก็ไปขนผักบุ้งจากคลองที่อยู่ข้างๆมานะครับที่มันมากับน้ำมันจะแตกช่วงนี้จะแตกดีมากเลยครับก็เราไปขนมาแล้วก็มาโยนลงสระแบบนี้นะครับมันก็สามารถที่จะให้เราลดต้นทุนในการประหยัดค่าอาหารปลาได้เยอะนะครับก็ผักบุ้งเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นานครับโดยเฉพาะปลากินพืชเขาชอบมากครับเขาก็นอกจากจะเป็นอาหารได้แล้วครับผักบุ้งที่เราใส่ลงไปเยอะๆมันก็เป็นที่หลบเวลาเขาร้อนได้นะครับนี่ก็เป็นข้อดีนะครับที่สามารถเราจะพึ่งพาตนเองได้โดยการที่ทำให้เราสามารถประหยัดตังค์ได้เยอะนะครับ ครับก็นี่เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยในการเลี้ยงปลาอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้เลี้ยงไว้ขายนะครับเลี้ยงไว้กินเองก็แต่มันสามารถช่วยเราประหยัด เรื่องต้นทุนในการเลี้ยงอาหารปลาเนี่ยได้เยอะทีเดียวเลยนะครับ นี่ก็เป็นปลาที่ผมตกได้วันนี้ครับก็นี่ครับเป็นปลาแรดนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นปลานิลที่กำลังไซส์ขนาดนี้กำลังโตมีปลาตะเพียนด้วยนะครับ เป็นการที่เราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้อย่างง่าย ๆนะครับ แล้วก็ ผมกับแพนด้าก็จะลาไปกันตรงนี้จากคลิปนี้นะครับแพนด้าอ่ะเดี๋ยวเราไปกันละ โอเคไหม อ่ะไปบอกท่านผู้ชมก่อนโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอทุกคนมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ